ไปดูเรื่องของคนโชคดีเหมือนกัน
ยังไงอะ
ก็เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนกัน
ทำไมคะ
จำคนขับรถบรรทุกได้ไหมอ่ะ
เออ
ที่ไปซื้อหอยกระโจงโดงอ่ะห้าสิบบาทไงกะมาปรุงเป็นอาหาร
อ๋ออา
ปรากฏว่าไปเจอมุกเมโล
โอ้โฮ
แล้วไปตรวจสอบนะเป็นมุกเมโลของจริงด้วยของจริงด้วยครับอ่ะเรื่องราวนี้ครับ
ของจริงด้วยเหรอ? โอ้โฮ
เราก็เลยส่งทีมข่าวของเราฮะ
โอ้โฮ นี่ไงเม็ดเบ้อเริ่มเลย
ลงไปตรวจสอบนะฮะแล้วไปพูดคุยครับไปพูดคุยกับนายมนเทียนจันสุขพร้อมกับครอบครัวครับบอกแบบนี้ครับหลังจากเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับที่ไปเจอมุกเนี่ยฮะเมโลในหอยกระโจงโดง
ค่ะ
ก็เลยนำไปตรวจที่สถาบันวิจัยพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ
ใช่
เป็นองค์กรมหาชนนะไปที่สำนักงานใหญ่เลยเขตบางรักกรุงเทพครับ
นี่ อา ตรวจให้มันรู้เรื่องเลย
ไปพิสูจน์เลยฮะว่าตกลงเนี่ยมุกเมโลเนี่ยของจริงหรือว่าของปลอมนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งมุกเมโลเนี่ยก็มาจากหอยกระโจงโดงที่ไปซื้อที่ท่าเทียบเรือประมงแหลมฉบังอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับเอาไปตรวจสอบปุ๊บผลปรากฏออกมาแล้วน้องเอ๋ยฮะ
ค่ะ
มุกที่เจอเนี่ยเป็นมุกเมโลของจริงเป็นของแท้เกิดจากธรรมชาติ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะมีน้ำหนัก หกสิบห้าจุดห้าเจ็ด กะรัตนะฮะ
ค่ะ
และทางศูนย์ก็มีการออกใบรับรองหรือว่าใบเซอร์เนี่ยเป็นการยืนยันว่าอันนี้คือมุกเมโลของจริง
อา ใช
ไม่ใช่ของปลอมอย่างแน่นอนฮะพอทราบแบบนี้ตรวจสอบแบบนี้โอ้โหรู้สึกดีใจมาก
่ แหม
เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่ง
ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอีกนะ
เออเมื่อวานก็มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งเขาก็บอกว่าเนี่ยเหมือนตัวเขาเองถูกรางวัลที่หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ
เออ
สถาบัน
ตอนนี้ฮะนำมุกเมโลนี่นะฮะไปฝากไว้ที่ตู้เซฟ
ใจ
อาใช
ธนาคารแห่งหนึ่งบอกไม่ได้เพื่อความปลอดภัยนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยเขาบอกว่าหลักล้านบาททีเดียวนะครับ
่ เออ
ไปฟังเสียงกันหน่อยฮะ
อะไรนะวิจัย
แล้วต่อจากนี้เราจะทำไงต่อไปครับ จะมีการขายไหมครับ
ครับผมอ่าบอกประกาศขายไปแล้วครับเพราะว่าอยู่กับเราเราก็ไม่รู้ว่าเราไม่เห็นคุณค่าของเขาอะเพราะว่าไอ้เนี่ยเราอยู่กับเรามันนี่สู้ว่าขายไปแล้วได้เงินมาจะได้ใช้จ่ายเอาไปอ่าวางอนาคตข้างหน้าของเรา
โอ้โหขนาด
อืม
ตอนที่เป็นข่าวตอนนั้นที่สองพี่น้องไปเจอจำได้ไหมแล้วก็ถูกตำรวจจับว่าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ค่ะ อา เออ
อันนั้นยังมีคนมาขอซื้อใช่ไหมสิบล้านบาท
โอ้โฮ
และเนี่ยเม็ดของจริงเนี่ย
มีใบรับรองออกมาด้วย
มีใบรับรองเนี่ยจะกี่บาทเนี่ยนะฮะมีที่บ้านสักเม็ดไหม
โอ้ โอ้โฮ แหม เดี๋ยวขอไปซื้อหอยก่อน <chuckles> นั่งดู
โอ
เผื่อ้จะโชคดีกับเขาบ้างเออดีใจด้วยจริง
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยก็แล้วกันนะครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน
ๆ
YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ